คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังมอบหมายกรมธนารักษ์นำที่ราชพัสดุในความครอบครองของหน่วยงานต่างๆและไม่ได้ใช้ประโยชน์มาให้กับประชาชนที่ถือครองที่ราชพัสดุก่อนวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ให้สามารถเช่าที่ราชพัสดุภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ในอัตราค่าเช่าผ่อนปรนครับทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณะขั้นพื้นฐานของรัฐและแหล่งเงินทุนเพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่ท้องถิ่นมากขึ้นและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์ได้รับรองสิทธิการครอบครองให้เช่าเพื่ออยู่อาศัยและทำกินปีนี้มอบสัญญาเช่าไปแล้ว สิบสอง พื้นที่รวม สามพันสองร้อย รายนะครับเนื้อที่มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่ แบ่งเป็นเพื่ออยู่อาศัย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ รายเนื้อที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไร่และเพื่อการเกษตร หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ รายเนื้อที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่ สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมธนารักษ์มีเป้าหมายจะมอบสัญญาเช่าอีก สิบสาม พื้นที่นะครับได้แก่จังหวัดหนองบัวลำพู นครสวรรค์ มุกดาหาร เพชรบูรณ์ อุดรธานี กาฬสินธุ์ สระบุรี เชียงราย ลำปาง นครราชสีมา กาญจนบุรี ราชบุรี และสุราษฎร์ธานี โดยคาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ไม่น้อยกว่า สามพันเก้าร้อย ราย หากเป็นกลุ่มที่อยู่อาศัยไม่เกิน หนึ่งร้อย ตารางวา คิดค่าเช่าแค่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อตารางวาต่อเดือนนะครับ หากเกิน หนึ่งร้อย ตารางวา คิดค่าเช่า ห้าสิบ สตางค์ต่อตารางวาต่อเดือน ส่วนกลุ่มที่ดินทำกินครับ เนื้อที่ไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ ค่าเช่า ยี่สิบ บาทต่อไร่ต่อปี หากเกิน ห้าสิบ ไร่ครับ ค่าเช่า สามสิบ บาทต่อไร่ต่อปีครับ